ชัดแจ้งนี่
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะทางแฟนช่องแฟนเพจนะคะวันนี้แอดมินมณีนะคะ channel นะคะ ก็มาที่ศาลปู่ขาวนะคะท่านผู้ชมเนาะ มาตามแนวทางนะของอาจารย์เมียวนะคะ ทราบข่าวว่าท่านฝันดีนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปหาท่านพร้อมกันนะคะ ท่านฝันดีมากๆเลยนะคะ
เอาก็คือสิเข้าใจเนาะเป็นคนผิดเนาะ ก็เลยว่า
มันมีผิดไม่ถูกละพ่อผม่
แม น
แนมบ่เห็นดอกของมื้อนี้
คันเฮาโอ้ยเนาะสิเฮ็ดซุงวดซุงวดอยู่บ่ได้ดอกเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใด
ค่ะงวดนี้เด้พ่อ
มันก็สิวิเศษวิโสโพดเนาะหมู่เฮาก็บ่แม่นว่าสิมีหูแก้วตาทิพย์เนาะ
แม่นค่ะ
พ่อเองที่พาพี่น้องได้เงินได้ทองที่ผ่านๆมา เฮาก็มาขอนำปู่นี่ล่ะ สิค่ำสิมืดปานใดก็มาก้มกราบอ้อนวอนเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็สิมีความเมตตาสงสารเฮาอยู่แล้วว่าเพราะว่ามันก็ได้พาลูกหลาน เสียเงินเสียทองไป ที่นี่ก็มาเที่ยวนี้ก็ว่าพ่อเองก็ว่าฝันดีพอสมควรอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ยังหลายมื้อหลายเว็นได้
ค่ะ
แต่สิให้พ่อว่า ปล่อยมาเบิ่งเป็นหยังอีพ่อตัวนี้พ่อบ่ทันหาร รอเบิ่งซะก่อน
ค่ะ
แต่ฝันว่าจังไหนนะพ่อฝัน
เลขฝันได้ล่ะพ่อ
แต่ฝันนี่ก็ฝันดี ฝันดีดีอยู่ดอก แต่ว่ามันเป็นหยังมันเอาไปลาวหมดแล้วเดะ
ไม่เป็นไร
มายังอยู่ 42 24
จ้ะพ่อ ฝันดีไม่เป็นเล่าได้ครับ
ชนกับน้องนาเดียอีกสอง
ฝันว่าจังไหนนะครับ
ก็ฝันแต่คืนก่อนพู้นฝันว่าไปจะไปงานอิหยังดอกมันมีแต่ป่านั่นล่ะ
สิบ
ครับ
ไปก็เห็นเพิ่นนั่นนี่นั่นเห็นบ่าวศักดิ์นั่น
ครับ
อืม
เอ๊ะเป็นหยัง ในนิมิตคำฝันว่าเห็นพ่อแล้วเป็นหยังจั่งบ่หาญย่างมาถามเพิ่นไปนั่งนำหมู่เขาอยู่ไกลๆพู้น
อ๋อ
พ่อก็ได้ไปกินข้าวนำเขา มานี่กินไปกินมา มีหมอหนึ่งลุกขึ้นมาเลย เอาลอตเตอรี่มาให้พ่อ ผมซื้อไว้5ใบผมสิแบ่งให้พ่อ2ใบ เขาให้ก็มาเบิ่งมันก็เห็นเลข94
94
94
มานี่อีกหมอหนึ่ง
ออกลาวเมื่อคืน
อืม
เฮ้ยเพิ่นเว้ากันเอาไปให้อาจารย์แมวแหน่เขาสิว่าเรา บ่มีน้ำใจว่าซั้น หมอนี่ถือเข้ามาให้อีก2ใบ ผมเบิ่งแล้วมันเห็นเลข24นี่เมิ่งเกิ่งเลย
94กับ 24
คืนเดียวกันนั่นล่ะ
อืม
ได้ลอตเตอรี่มา4ใบ ในนิมิตคำฝันว่าเขาเอาให้นั่น
ค่ะ
มันก็มาออกลาวนี่เมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้องได้กันแซวอยู่
อืม
ว่าอาจจะออกรัฐบาลไทยด้วยก็ได้
<coughs> ที่นี่มันคือยังอยู่24นั่น มันสิไปลาวบ่ ฟังเบิ่ง
24เนาะ
หาลางเทื่อมันก็ไปเพื่อนบ้านก่อนรัฐบาลก็จั่งตามมาทีหลังก็ได้ค่ะ
แม่น แม่น <coughs> แต่ว่า บัดนี้มาอีก มื้อคืน พอมาฝันว่า ก่อนสิลุกไปพู้นน่ะ พาลูกไปจับไส้เดือนนั่น มาฝันว่าเขาเขียนใส่ใบโพธิ์มาให้
อืม
เขียนใส่ใบโพธิ์มาให้ แต่ว่าพอเบิ่งเห็นชัด ก็คือที่นั่นล่ะ ที่อยู่ในกระดาษ
อยู่ไสอยู่ในกระดาษบ่โอ้เอามาเบิ่งดูพ่อ
อืม มึงเล็กบ่
แต่ว่าพ่อเองว่ามันเป็นผู้หญิง พ่อเบิ่งแล้วมันทรงสิคนมีอายุแหน่
อืม
ครับ
พ่อก็เลยว่า
ความฝันอาจารย์แมว
ถ้ามันบ่ไปเลขเพื่อนบ้าน พ่อคิดว่า อาจสิมารัฐบาลไทยเราจั่งใดมันก็ ดึงเก้ามาใส่
ค่ะ
เพราะว่าคนมีอายุ เอามาให้
อืม
อันนี้พ่อเขียนแล้วเนาะอันนี้
นี่
อืม
เขียนไว้
นี่คือความฝันของ
นี่
ความฝัน
พ่อแมวของอาจารย์แมวเนาะ
ค่ะ
บัดนี้
อืม
พ่อเองว่า
คือแล้วก็
เว้าแล้วมักบ่
ถ้าชอบก็แคปไว้เลยเนาะ
พ่อบอกว่าพ่อว่าคันพ่อมักพ่อสิดึงตัวนี้ลงมาเป็นไว้ล่างเลย
อืม
อืม
ตัวนี้จั่งใดคันแม่นมันบ่ไปเพื่อนบ้านเรามันมาหวยใหญ่หวยรัฐบาลไทยเรานี่จั่งใดก็มาล่างเลย
ค่ะ 2442นี่เนาะ
ครับ
24นี่
24ไปหาจับมาจ้องลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะ
ถ้าสิว่ามี92 9หยัง พอหารเล่นบ่มีไปบ่ได้
อืม
อืม
เลขงวดนี้จั่งใดก็บ่ไปสูงอีกปานนั้น
ค่ะมันสิออกต่ำบ่พ่อ
ต่ำอีก
ตาม
เออ
ครับ
นี่ตัวนี้ที่พ่อฝันเนี่ย
ใบโพธิ์แม่นบ่
ใบโพ
ที่เขียนใส่ใบโพธิ์ให้นี่
โพเขียนในใบโพเลย
อืมเขียนใส่ใบโพธิ์
ในนิมิตฝัน
เป็นเลขนิมิต
แต่ว่าพ่อก็ยังบ่ทันได้หาร รับปากให้ได้ว่า พ่อย่านมันสิมาเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เพราะมันยังหลายมื้อ
แม่นอยู่จ้ะ
เลขใบโพเป็นเลขบุญหลวงพ่อปู่ อาจารย์
<coughs> เขียนให้เลยนี่
เขียนในใบโพเป็นเลขเขาเรียกเลขสูงเลข
สามตัวเลยบ่พ่อ
บัดนี้ก็พอสิมั่นในใจ
ใบบุญนะใบโพเป็นใบบุญ
ถ้าแม่นว่า หวยรัฐบาลใหญ่เราเนี่ยถ้ามันยังอยู่มื้อนี้หรือมื้ออื่นเนี่ยมันสิออก พ่อก็หารมั่นใจเลยล่ะนี่ เขาเขียนใส่ใบโพธิ์มาให้แล้วบัดนี้พอ หูเมียขึ้นประมาณจักตีหนึ่งตีสองออกมาเหี่ยวกลับเข้าไปนอน
อืม
อ๋อ
ว่ามีคนมาฮ้องบอก มายืนอยู่ข้างบ้าน
เอาลงแล้วเนาะเอาลง
ครับ
พ่อเลขลง
จานแมวจำได้บ่เราเลขน่ะ
โดนโพด
นอนแล้วมั้งว่าซั่น
อืม
อืม
ตัวนั้นล่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้
แต่ว่าตัวนี้ ก็ให้เป็นแนวทางก่อนเด้อ
ค่ะ
พ่อเองก็ยังมีอยู่ดอก
โค้งสุดท้ายมีอยู่เนาะ
คันสิให้หมู่เจ้าไว้มื้อนี้ก็ย้านหมู่เจ้าบ่มาหาพ่ออีก
ครับ <laughs> รอโค้งสุดท้ายก็ได้พ่อ
มันสิบ่มีหมู่ปากหมู่เว้า รอก่อน
โค้งสุดท้ายจ้ะ
คันปัญหาสิให้หมู่เจ้าไป
ปักหมุดรอเลย ปักหมุดรอเลย
พิมพ์รอเลยครับ
แบบ
พิมพ์รอคอมเมนต์รอเลยก่อนเนาะ
ให้หมู่เจ้าไปแบบเปิดๆก็ เดี๋ยวเกรงใจบ่าวศักดิ์อยู่
อืม
มานำกันก็ต้องรอเบิ่งนำกันซะก่อน
รอเบิ้งในการครับทุกช่องครับ
ค่ะ
รอปักหมุดรอเลย
ดีนะครับดีนะครับปัก
นั่นแหละ
นะคะ
หมุดรอพิมพ์รอ
ก็มื้อแลงก็ลองเบิ่งแหน่เด้อ24คือมื้อใดดอกมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นบ่
เมื่ออื่นมาฮื้อ
อืม
มื้อนี้วันเสาร์เนาะ
ส
อืม
เพราะว่า
องมือ
น้องนาเดียให้ไว
เขาให้มาสองตัวนี่คู่มันออกไปแล้ว 94มื้อคืนนี่
น้องนาเดียชนเลยอ่ะ 24
มันยังอยู่24
มันเหลือ 24เนาะ
อืม
นั่นแหละ
ไม่ใช่524 บ่
ครับ
มานี่เลขรัฐบาลไทยเลขใหญ่เฮาเนี่ย
เนาะเดี๋ยว เดี๋ยวจัดเลยเย็น
พอว่ามันไปบ่สูง ก็สิหารเว้านี่คือเลขถ้าปู่เราเข้าไปนิมิตคำขวัญเนี่ย มันบ่เคยไปสูง
ครับ
นี่เราบอกว่าจะไปย่างเด้อเทิงคันแท้สูงๆหมู่มึงสิตกได้ให้ย่างพื้
อืม
นราบๆนี่ไป เลข ไปบ่สูง นั่นล่ะให้ได้เบิ่งอีกสักก่อนจักคืนสองคืนเบิ่งก่อน
ค่ะ
เพียความมั่นใจแหน่
โค้งสุดท้าย
ถ้ามันบ่ได้ล่างก็ให้ได้บนแหน่
ก็ สวัสดีนะคะไทยบ้าน
ครับ
เพราะว่ามันได้ผิดได้พลาดไป 2งวด 3 งวดแล้ว
ที่อยู่กับแอดมินนะคะก็เป็นเลขความฝันอาจารย์แมวนะคะ
เพราะถ้าบ่มั่นใจคือสิบ่ปล่อยได้งวดนี้
ค่ะ
ครับ
เมื่อใดล่ะพ่อ
มั่นใจ
โค้งสุดท้ายไหมคะ
ก็บ่ทันได้รู้ใด
โอ้
ก็
รอเบิ่งก่อน
ค่ะ
<coughs> มันยังหลายมื้อเนาะ
ลายมือเอ๊ะพ่อฝันแบบนี้พ่อเคยฝันไหมที่ว่าเขียนใส่ใบโพธิ์น่าจะครั้งแรก
จ้ะ
บ่เคยฝัน
ใบโพธิ์มันเป็นใบโพธิ์ที่เขาเรียกว่าใบบุญ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ตั้งแต่เกิดมาจนบัดนี้พ่อก็บ่เคยในนิมิตคำขวัญบ่เคยว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาให้ใด
นึกเออ
นี่เขาเอาลอตเตอรี่มาให้4ใบ แต่ว่า224นี่เขาเอามาให้2ใบ94นี่2ใบ
โดยเฉพาะใบโพธิ์แค่ใบโพธิ์ธรรมดานี่เป็นบุญพอเขาเอาบุญมาให้นั่นเองครับผมว่าเลขน่าจะ
ก็นั่นล่ะจังว่า
ไม่พลาด
อันใดก็พ่อก็ได้
ใบเป็นบุญเนาะโอ้สาธุ
ว่าอันใดก็ได้มาเฮ็ดมาบอกเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปู่ก็ดี แต่ว่าพ่อมามั่นใจแรงเพราะหยัง เพราะว่า เพิ่นเข้าไปหาพ่อ เข้าไปเพิ่น ถีบจักรยานบัดจักรยานแบบอัน เฮานั่งปั่นทางนี้เขามีอันนั้นจับให้มันแล่นออกปั่นนั่นนะ
อืม
ไปฮอด ไสล่ะมันไปไสล่ะเพิ่นว่า เจ้าของว่าเจ้าของอยู่ในห้องพระในคำฝันนะ
ค่ะ
อืม
อันใด มากูสิมาบอกงานมึงนี่ งานนี่มันมื้อใดน้อ นี่ล่ะ ปีใหม่นี่ล่ะ เฮ็ดต้อนรับให้ของขวัญให้หมู่ ลูกหมู่หลานหมู่มึงเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเว้าเรียงว่าบ่อันนี้บ่เห็นบ่ก็คือเว้าที่เพิ่นพยายามแหย่อยู่บ่เซานี่ล่ะ ได้เปิดซองเห็นแล้วบ่เลขเพิ่นว่า
อืม